โอ้ย
ตั้งทุนเดี๋ยวมีไปเอาดู
ไปเฮานี่นะสิไปเอานะ ไปเฮามาลำหลังนี่
จะก็ทุ่งมือเป๊ะแต่เนาะ คุณผู้เนาะ ตายเลยนะ มือไม่ยาวเลย
ดินเหนียวเด้ พุ่นเถียงหั่นน่ะ เถียงหั่น เออย่างเมื่อติเด็กนี่ ขึ้นทางนี้ ไปทางนั้นก็ได้ เออ ไปทางนั้นก็ได้ ไปติ๊กติ๊ก อู้ แค่ดอกน้ำแห้งนี่มันบ่มีปิง
นายเจ๋งแม่มบ่มา
สาวบัวก็สิลำนาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ่ายภาพบรรยากาศ ก็บ่ได้ค่อยถ่ายหลาย ย่านกะเจ้าเพิ่นหายเนาะ มาลำนาซอยเพิ่นเนาะ สาวบัวก็สิลำนาก่อนเด้อ
โอ้ บ่มีกา
ทักทายสบายดี FC เบิดสุขุสุคน พบพ้อกับสาวบัวอีกแล้วเนาะ พบพ้อกับสาวบัวมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าเนาะ พุ่น ภาพบรรยากาศ บางคนก็แล้ว บางคนก็ยังบ่ทันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บางคนก็หว่านสะเลย น้ำท่วมอะ ดินทราย ไหลเข้ามาใส่ไฮ่นา เถียงนาก็เพพังเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่จักต้นไม้ต้นตอกเต็มอยู่นี่ อันนี้หว่านเอาได้นี่ ดินทรายเข้ามาถมเบิด บ่ค่อยออกปานใด อันนี้นากะเจ้า เพิ่นปลูกเอา เพิ่นลำเอาเบิ่ง คือแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่านากะเจ้าหว่านเอานี่ ข้าวบ่ค่อยออกดี พุ่น น้ำเทอะเบิดนี่ โอ้ย บ่มีทางลงแล้วบัดนี้ พุ่น ทางนี้จ้ะ หาบ่อนลงแหละ มื้อนี้สาวบัวก็สิไปลำนากะเจ้าอยู่พุ้นเนาะ ทางพุ้น น้ำท่วมเบิดเด้นี่ ต้นไม้ต้นตอกก็ขึ้นมา ไหลมาค้างอยู่เทิง ขัวน้อย <laughs> เพพังหมดนี่ สบายดี
สบายดี
เตรียมพร้อมได้เนาะ
เออเตรียมพร้อมแล้วได้
เตรียมพร้อมไปลำให้ลำหน้าได้เบิ่งแน่ใส่ฮอดถุงเท้าถุงตีนผู้
อืม
คักปันยังวัดนี้
ข้าวถูกตีนหมดแหละ ยานลำ
ยัด
ยานมันดำใส่ถุงตีนถุงเท้าคือยานหน้าดำ
หยานมันลำ หยานมันลำหยานตีนแด
ยัดปิง
ยานตีน
อ่ะปิงนะเกาะเกาะเกาะขึ้น
ก็แล้วบ่นำพอได้มันหันปิงอ่ะ
บ่
บ่ใช่เมนตากนี่ขึ้นมื้อเนอปิงมันขึ้นแน่
เอาอย่า เอายันไตมันก็หาทางเข้าได้ปิงกะ
ได้แต่ปูมา
เตรียมพร้อมอันนี้ เปิดทางนี้กะ
อืม
ห่อเข่ามากินคักแน่นี่เนาะ
พอเขามากินคักแน่เออเชฟกินเขาอยู่ป่า
ใครอะรักให้ลูกไปนะ
ลำรอบแรง
ปู
เบื่อป๋า
ลง YouTube เลยเอา
ลำรอบแรงรอบเช้าเรียบร้อยเนาะ
ชาว ชาวโบบ้านนาไหมนะ
แมน
ใช้เด็กเกี่ยว
เอ้าถุงเท้าขาดวันนี้ คุณ
อันมันลุงเทศอันอยู่อันนั้นมันมาชาวโบบ้านนา
เจ้าโบบันหน้า
อืม
ชาวบัวบ้านนาชาวบัวบ้านเฮา
สาวโบคือเรา
อุ้ย บ่แม่นเด้อ
สองคือเรา
แม่นเล็กกินเหล้าทุกมือเลย
ผู้สาวก็มามื้อนี้เนาะ อ่ะอายุจักปีแหละ
นี่นะ15 ปีเหรอนะ
กินตะปู
ไปได้ไปได้ มัดคักแท้ โอ้พุ่น กระเจ้าย่างไปแล้ว มาเด้อมาเด้อ ไปปลูกนา ปลูกนาลำนา อันนี้ก็ เป็นไฮนากระเจ้าแต่ว่า น้ำย้อน ถ่วมแล้วก็เอาดินทรายไหลเข้ามาไฮนาก็เลยกระเจ้าบ่ได้ปลูก กระเจ้าสิมาปลูกมัน เต็มนี่ ไฮนาก็บึเลย เป็นห้องเลยบัด ดินทราย ปลูกมันใช่คักปันยัง หมดได้นี่ ภาพบรรยากาศโอ้ ภูเขาพ่อแม่พี่น้องเลย มาซอยกระเจ้า ปลูกนะ เช้านี้ก็ไปปลูกนา นาเทิงพู้นเนาะ ก็เลยมาแวะกินข้าวอยู่เถียงนานี้ พุ่น อันนี้ก็ตะกร้า ดินทรายมาโอบเบิด บ่ช่างลกบัดนี้ ลกยาก หยาบ ได้หลุดได้นี่เนาะ ตกแล้งนี่หลุดบ่ หลุดดินทรายออกว่านี่ ดินทรายเถอะเบิด เขาเจ้าเอาแฮงกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาแฮงกัน แล้วก็จ้างมาอีก เจ้าของนาเพิ่นสิโละ โละเอาแฮง นาไผปลูกก่อน ลำก่อนกะ เฮาก็ไปซอยเพิ่น บัดนาเฮาลำกะ เขาเจ้าก็มาซอย มาซอยปลูก มาซอยลำ ถอดเกิบเด้อ ดินโลม ไป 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 ผู้นอนก็นอนนี่เนาะ คักปานหยังบัดนี้ ฝนตกเด้อ
แม่บ่ซื้อถุงมือมาให้บ่ บ้านพุ่นมีถุงมือ ไปใสน่ะ แม่ไปใสน่ะ แม่สิไปใสน่ะ
เขาเจ้าตกกล้าไว้เรียบร้อย เอ้า เกิบไปปะไว้ใสนะ คันนาน้อย ตกกาเต็มอยู่ ไฮ่นา พุ่นทางนี้กะมีแต่ไฮ่ใหญ่เนาะ แล้วอยู่บ่รอบแลงนี่ จะคนหลายอยู่บ่คนน่ะ <laughs> ถามหาคนหลายก่อนได้นี่ เพื่อย่างฮอด เมื่อยเด้ คันนาน้อยเด้นี่ กะเจ้าลงก่อนเด้ ไฮ่ใหญ่เนาะ พร้อมหน้ากันลง
นี่เป็นช้อนเอาปูไหม โอ้ย หาน้ำกูมีสิเตะ
ไป ไป ไป
อ้าว
ไคอยู่ดอกน้ำแห้งนี่ โอ้ย
ตั้งพู้นเดี๋ยวมีไผเอา
ไป เฮานี่นะสิไปเอานะ ไป เฮามานำหลังเด้ <laughs>
แต่ก็ต้องรู้กับเป๊ะ
ดินเหนียวเด้ พุ้นเถียงหั่นน่ะ เถียงหั่น เออ ย่างเมือติ๊กๆ นี่ ขึ้นทางนี้ ไปทางนั้นก็ได้ เออ ไปทางนั้นก็ได้ ไปติ๊กๆ อู้ แค่ดอกน้ำแห้งนี่ มันบ่มีปิง
นายเจ๋งแม่นบ่มา
สาวบัวก็สิดำนาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ่ายภาพบรรยากาศ ก็บ่ได้ค่อยถ่ายหลาย ย่านกะเจ้าเพิ่นฮ้ายเนาะ มาดำนาซอยเพิ่นเนาะ สาวบัวก็สิดำนาก่อนเด้
อ โอ้ บ่มีกา
เกือบแล้ว กล้าเบิดก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้น ลำตั้งแต่พุ้นขึ้นมา ลำทางเทิงเลาะลงมา กล้าบ่พอบัด สิไปหลกใสบัดนี้ บ่มีกล้าแล้วสิเมือได้บัดนี้ เฮ้ย คุณ เอาก้าเหลือง เอา โยนให้กับเจ้านะ ก้าเบิดอะไรนี่เบิดอะไรก็เมื่อแล้วบัดนี้ ก้าบ่พอนะ โอ้ ใส่ก้าหน่อยพ้นเนาะ เนาะ เหือแตกเหือแตก
เธอถ่ายฉันจริงๆหรือ
ทยอยมือ กล้าบ่พอ โอ้ไรขนมอม ให้ขนมอมนะ จ้าง มาปลูกหน้าไร่ขนมอม
ไปคุยดังบัดนี้แหละ โอ้มาหาดังสัมภาษณ์เพิ่นบ่แม่นไง ไปอ่านนะคะ ไปเร็วเร็วเร็ว
ไป
เขายังไม่ไปมึงใจเย็นสิอย่าบีบ
เขาคุ้งหนาเลย
ได้มึง
กาเบิดแล้วก็เมื่อ พุ่นเจ้าของเพิ่นยังไปหากา หน้าใกล้ๆแบบกาเรือเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้ก็มีแห้งแน่แล้วก็มีอันกระเจ้ามา จ้างมาลำเนี่ยตอน 120หน้าอ่างหน้าทาม ให้จุดท้ายบัดก้าบ่พอ กลับแหละสาบัวกะ ผู้ขึ้นก็ขึ้นผู้ สุดขั้นมาแล้วก็บ่มีก้าแล้วก็ กาผู้ขึ้นแน่ผู้ลำต่อแน่ ก้าบ่พอเฮ็ดดีได้ซะเนาะ ป้า ไปขี่ รถไถกับเจ้า คันนาน้อยบัดนี้ ตลาดนี่โอ้ย เป็นหน้าดินดินเหนียว คันนาน้อยหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้ากินเหล้ากินเบียร์นี่ไต่คันนาน้อยแบบนี้บ่ได้แล้วนี่ ผู้แหละสิตก ให้นาเพิ่นผู้แหละ ขี้เหล้าก็เจ้าบ่ให้มันไต่คันนาน้อย ถ้าบ่กินนี่มาไต่ได้ <laughs> ถ้าไต่ได้ตกคันนาเลย คันนาหน่อยเด้ ให้กระเจ้าว้า ยังดำต่อก็มีเอ้าขนมนี่บ่กินบ่นี่บ่กินนี่คอแล้วนี่ หลายคนแล้วไว้
แม่นเอารถมานะ บ่ มึงมันย่างโป้ยพวกนะ ย่างโอ้ ย่างซองมามาตั้งนี้ให้จ้ะ
นางทันเพิ่น บ่ทันได้ย่างกลับบ้าน ย่างทันเพิ่นได้ขี่รถไถ รถกระบะคอยาว โอ้ นานี่ยังกระเจ้ายังบ่ได้มาปลูกเลย เพิ่นไถถิ่มไว้ ลมพัด เถียงนาเจ้าของเพิ่นกะ เพพังเบิดเนาะ พุ่นยังบ่ทันแล้วอยู่ สะบัวลำมาสุด หน้าของสะบัวสะบัวก็ขึ้นมาเนาะกะเจ้าลงน้ำหลัง ก็เลยนานหอดคัน โอ้ หอนแหละ เมื่อยเมื่อย ฮะจังใดคลิปนี้สาวบัวก็จะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อเนาะถ้าสาวบัวเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเนาะ ก็สาวบัวก็บ่มีเวลาหรือว่าถ่ายคลิปลง ก็นานๆเอา ถ่ายลงเนาะหรือว่านี่แหละถ่ายภาพบรรยากาศหรือว่าทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละให้ FC ได้เบิ่งได้ชมนำกัน ก็บ่พาเบื่อสาวบัวเด้อเนาะ สาวบัวก็บ่ได้ไปโละทางใด อ่ะสำหรับคลิปนี้สาวบัวก็สิได้ขอกลับบ้านก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี